หลังมีชาวจีนจำนวนมากวิ่งกรูเข้าไปซื้อ iPhone 13 เมื่อวันศุกร์ที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาครับ
จีนจำนวนมากกรูกันไปที่ร้านขาย iPhone 13 นะคะเพื่อแย่งกันซื้อมือถือในรุ่นนี้
คุณผู้ชมครับมีนักช็อปจีนสุดไฟแรงนะครับวิ่งกรูเข้าไปที่ร้าน Apple หวังครอบครอง iPhone 13 นะครับที่
ห้างเกือบแตกนักช็อปจีนแห่ซื้อ iPhone 13 หมดใน 10 นาที กลายเป็นประเด็นร้อนแรงและเกิดดราม่าขึ้นสำหรับชาวจีนนะครับ หลังจากที่ Apple ได้เปิดวางจำหน่าย iPhone 13 ที่เพิ่งเปิดตัวไป ทำให้เกิดนักช็อปหลายร้อยคนได้เดินทางมาต่อคิวด้านนอกห้างของสรรพสินค้า X International ในมณฑลสานซี ตั้งแต่ช่วงเช้าเวลา 8 นาฬิกาถึงแม้ว่าห้างจะยังไม่เปิดก็ตามจนกระทั่ง 10 นาฬิกาก็ถึงเวลาของห้างเปิดทำการ นักช็อปจีนก็ได้วิ่งกรูและแข่งขันเพื่อที่จะไปถึงร้าน Apple เพื่อที่จะได้ครอบครองและเป็นเจ้าของ iPhone 13ที่มีจำนวนจำกัด
4 กันยายนที่ผ่านมา Apple ได้เปิดจำหน่าย iPhone 13 ในประเทศจีนเพียงวัน
โดยในวันนั้นมี iPhone 13 ถูกส่งมาอยู่ในสต็อกจำนวน
สื่อท้องถิ่น HNR รายงานว่าชาวจีนจำนวน
190 เครื่องเท่านั้น จากภาพที่ปรากฏในสื่อออนไลน์หลายสำนักนะครับ ก็ได้เห็นถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในขณะที่นักช็อปจีนก็ได้วิ่งกรูและเบียดเสียดกันไปยังร้าน รวมถึงปรากฏการณ์ภาพหมู่ของนักช็อปจีนนะครับที่กำลังยืนรอบริเวณหน้าร้านของร้าน Apple ท่ามกลางความกังวลของพนักงานและรปภ.ที่ร้าน แต่ด้วยความกังวลเรื่องความปลอดภัยทางร้านจึงตัดสินใจชะลอการขายชุดสมาร์ทโฟน โดยแจ้งให้ผู้ซื้อกลับมาซื้อในวันถัดไป พร้อมทั้งแจ้งว่าจะมีการรับบัตรคิว พร้อมกับย้ำว่า iPhone 13 ที่จะวางจำหน่ายในร้านมีจำนวนจำกัด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นได้สะท้อนถึงความนิยมของ iPhone ที่เกิดขึ้นได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาความต้องการของผู้บริโภคจะลดลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาที่สูง หรือการเผชิญหน้ากับคู่แข่งในธุรกิจในแบรนด์ในประเทศจีน เช่น หัวเว่ยและเสี่ยวมี่ ทั้งด้วยความแรงหนุนจากความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องระหว่างจีนกับสหรัฐ อย่างไรก็ตาม การเปิดตัวของ iPhone 13 กลับสามารถกระตุ้นความต้องการในประเทศจีนได้อีกครั้ง โดยรายงานจาก Global Times ได้รายงานว่า iPhone 13 บางสีที่ถูกวางจำหน่ายนั้นได้ขายหมดในเวลาเพียง 10 นาทีในวันเดียวกัน หลังจากที่นักช็อปจำนวนมากได้สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Apple รวมไปถึงแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของจีนอย่าง JD.com ก็มีคนไปรุมซื้อสินค้าจนเกลี้ยงสต็อกในวันเดียวกัน และยังพบว่ามีผู้คนจำนวนมากได้สั่งสินค้าล่วงหน้า ซึ่งพบว่ามีกว่า 5 ล้านคนทำการสั่งจอง iPhone 13 ผ่านแพลตฟอร์มใหญ่อย่าง JD.com และ Tmall.com ทว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากของชาวจีน เพราะหลายคนกลับไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมที่ดูกระตือรือร้นมากเกินไปของนักช็อปจีนเหล่านี้ เพราะการกระทำดังกล่าวเหมือนการคุกเข่าให้กับแบรนด์อเมริกัน ไปจนถึงมีชายจีนคนหนึ่งยืนตะโกนหน้าร้านเพื่อบอกให้ผู้คนหันไปสนับสนุนแบรนด์ในประเทศจีนแทน